โอ้บางนึงหันกล้องเต็มครับกล้องเต็มเอาไหมครับเอาไหม
หวานครับหวาน หาฟิวครับหาฟิว
เฮ็ดฟิว
ฟิวพิเศษ บ่มีไข่เหมียนครับ เอามาเคี่ยนครับ เคี่ยน
เมมเต็มเมมเต็มบางนึงหัน
เคี่ยนเทอร์โมมันครับน้ำปัดกีจักหน่อยครับ กีบัดกี เกี่ยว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 ครับ เกี่ยววัฒนไทยเข้าไปครับ
พัน
เออพันจักหน่อยครับ
เกี่ยวเกี่ยวอะไรเกี่ยวเกี่ยว
พันจักหน่อยครับบัดกีหน่อยนึงครับ ใส่ประมาณสอง สองเซนหน่อยๆครับ กัน เอาใส่นี่ครับ ใส่ละ ทอฮดครับใส่ครับโอวัดก่อนครับ นี่ครับ วัดนะครับบ้านต่อหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ
มิเตอร์ขึ้น
ยังวันต่อครับ ใส่ ทอฮดนิดนึงครับ
อะไรเอาไฟจุด
ไฟจูดครับ
ที่ลม ลม
นี่ ไฟทอง ไฟล่นครับไฟล่น
หัวแรงดาดเลยตัว
บ่ได้ครับมันหอใหญ่ครับ
มันสิบ่งาม มันสิมีห้อย
เกี่ยวครับ วันนี้ลมแห้งครับวันนี้ลมแห้ง ไฟล่นนิดนึงครับ กันมันเป็นเส้นวันนะครับ พอครับใส่ปอกอันนี้เข้าไปครับ อีกอีกสั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวพับหัวมันครับ เข้าไปได้ครับ อึ๊บ <coughs> ฝ่าฝ่าครับฝ่า เดี๋ยวจี
เดี๋ยวเราลูกสุดท้ายเดี๋ยวเราลูกสุด
ใส่อยู่ปะ ใส่ชนวนเข้าไปครับ ชนวนเข้าไป นี่คือบทสอดครับ สองสันครับชนวน อึ๊บ ครับ ขันน็อตครับ น็อตขันน็อต น็อตเข้าไป
สิลงทีละอย่างนะครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าสิมีหยังเข้ามา <laughs>
เดี๋ยวแต่มือครับแต่กระเยื่อมสร้างนะครับ ครับใส่น็อตเข้าไปเอา วัดมาครับ ครบวงจรแล้วครับโอ้ลืมวัดใส่นะครับ เดี๋ยววัดใส่มันก็มาครับ ใส่ไม่ต้องตั้งไปจับประมาณ คูณหนึ่งเคครับ
เพื่อหยัง
เพื่อว่าเขาสิได้หูครับ เพราะว่าตั้ง อาคูณหนึ่งมันมันบ่ขึ้นครับ <laughs> มีความต้านทานหลายครับ บ่เป็นบ่ บ่ขาดครับใส่ครับ ปักต่อครับ ตั้งคูณหนึ่งครับลืมครับ ยังเห็นแบบแมบ นี่นะครับต่อแล้วครับ อีกเซตหนึ่งครับ ครับครบ มาครับ ลองเลยครับ จะลุ่งหรือจะล่วงครับ มันครับ ปั๊บนาน ติดนะครับ คันที่หูว่ามันห่อนมาห่อนนะครับกดลงจะข่าวหนึ่งครับนับประมาณห้าวิครับ พ่อครับถอดปลั๊กก่อนครับ <laughs> เอามือเตี่ยมึงครับเอาหลังมือนะ ครับห่อนครับ ผ่านครับ ความหุงครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
ฝาก
ครับ
หน้าเรามีอิเล็กทรอนิกส์ไว้นำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ
ครับ
เทคนิคดีๆมาสอน ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ